เสือดำวันนี้เข้ามาเลยเหรอ ฮะ เสือดำมาทำอะไร ขออาหารเงี้ยวอาหารเม็ดไม่กินน่ะ กินอาหารเม็ดปะ หึ วันนี้ไม่อยู่ข้างกำแพงเหรอ หึไหนดูดิ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับ โอ้เออหนูอยากกิน อยากกินเหรอ ไปกินอาหารเม็ดปะ เร็ว อันนี้คือความน่ารักของเจ้าดำนะ เจ้าดำแมวข้างบ้าน ซึ่งก็จะเหมือนเจ้านาย เขาก็จะชอบ มาขออาหาร นี่เขาชอบทานพวกปลาทู ปลาทูกับอกไก่ คลุกข้าว ใช่ไหม อาหารเม็ดก็มีนะครับ แต่เขาไม่ค่อยชอบ ไปกินอาหารเม็ดไป วันนี้เจ้าของไปแล้วเหรอ เน่นั่นเน่นั่นเน่นั่นเน่ ปึ๊บ <laughs> ไปไหนละ ไหนดูสิ โหมองไม่เห็นเลย โอ้โห น่ากลัวครับ เหมือนเสือดำเลย โอ้ บ๊ายบายก่อน ให้ผมปังๆเลยนะครับ <laughs> ผมปังๆเลยนะครับ เอาไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ